สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องว่องปลายสู้ขู่สุขคนครับผม มื้อนี้มาฮ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้ของหวานมาฝากมาต้อนพี่น้องครับผมลูกพลับครับผมลูกพลับเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อมาแบบสองสายพันธุ์ครับผมไอสายพันธุ์แบบกินสุกครับผมสุกแบบสุกงอมนะพี่น้องนะนี่ครับผมจะเป็นแบบจุซี่จุซี่สิเด้อพี่น้อง อันนี้ก็อีกสายพันธุ์นึงครับผมอันนี้กินแบบ สุกคือกันแต่ว่ามันจะกรอบครับผมนี่จะกรอบออกแข็งๆจังหน่อยพี่น้อง เอา เบิ้งมาแม็กให้เบิ้งหน่วยก่อนครับผมนี่ อันนี้มันจะคนละสายพันธุ์นะครับอันนี้จะเป็น จังซี่แบบ ทรงแบบมนมน ไอ้ทรงลีครับผม คนละทรงนี่ คนละสายพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อนี่ เป็นของเกาหลีเด้อพี่น้องครับ มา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 ซิมมึง กินของหวานพี่น้อง คืออยากของหวานมานี่ นี่กินด้วยนี่แล้วก่อนนี่ หวานแห้งพี่น้อง จะมีเม็ดครับผม บางหน่วยก็มีบางหน่วยก็มีพี่น้องเม็ดเพิ่ม อืม สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บ มันจะหอมแล้วก็หวานพี่น้อง เนื้อจะบ่แข็งปานใดเด้อครับ คือจะหมกม่วงเพิ่มเลยพี่น้อง อืม แซ่บ ได้มาแต่ตลาดพี่น้องช่วงนี้ ที่เป็นช่วงที่หลายขนาดครับเต็มตลาดเลยบ่แม่ก็เลยซื้อมาลองเบิ่งครับผมมากิน ล้างกินข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะกินของหวานครับ เอา หามาลองเบิ่งอีกชนิดนึงครับ อันนี้บ่แม่จะปอกมาแล้ว ขออนุญาตด้วยครับโอ้ ขออนุญาตพี่น้องนี่ครับผม โอ้ฉ่ำๆเลยพี่น้อง ลูกพลับแบบ สุกงอมครับ มาแซ่บๆกันพี่น้อง โอ้ หวานฉ่ำมาก มีในผมพี่น้อง อืม เมล็ดเพิ่น นี่จะเป็นเม็ดแบบยาวครับ เมื่อกี้นี่เป็นเม็ดแบบสั้น เอ้ยพี่น้องนี่ทำฉ่ำเลยครับ มีใน อืม อันนี้เหมือนละมุดเลยพี่น้อง เหมือนละมุดสุกเลยครับผม รสชาติคล้ายๆกันเลย คล้ายๆละมุดสุกครับผม อันนี้คันให้คะแนนบ่แม็กนี่ ให้เก้าเต็มสิบครับผม รสชาติเด้ รสชาติแต่ว่า texture นี่เพิ่นอยากเละๆจังหน่อย แต่ว่า texture บ่แม็กมักอันนี้มันจะกรอบกว่าครับผมแต่รสชาตินี่หวานอันนี้จะออกกรอบๆแต่ก็หวานนิดนึงครับผมนี่ นี่รสชาติเหมือนละมุดเลยพี่น้อง หืม นี่พี่น้องมาเนี่ยโอ้ อืม อืม หวาน หวานเลยแหละถ้าเต็มสิบนี่หวานนี่ นี่ประมาณประมาณเจ็ดครับ เมื่อกี้นี่ลูกนี่ หวานเก้าเลยสิบเลยพี่น้องเนี่ยความหวาน อืม แต่เนื้อสัมผัสบ่แม่ว่านี่คักกว่า อืม แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้องเนาะ อืม โดยรวมแล้วว่าแม่ อืมว่าแม่ว่า ชอบอันนี้ครับ เอามากิน ให้พี่น้องเบิ้งครับผมมาชิมรสชาติให้พี่น้องเบิ้งครับ อันนี้จะเป็น สายพันธุ์แบบ สุกกินแบบสุกงอมครับถ้ากินแบบบ่สุกนี่ มันจะออกฝาดๆครับผมมันจะบ่แซ่บครับ อันนี้กินแบบจังซี่ได้เลยแข็งๆสิแต่ว่าต้องสีเหลืองครับผมสีเขียวกินบ่ได้เด้อ โดยรวมกับบ่แม็กมักอันนี้ครับผมแต่นี่ก็ แซ่บแซ่บคือกันหวานคือกันพี่น้อง เอาบ่แม็กขอลากันไปก่อนพี่น้องมื้อหน้ามื้อใหม่พบกันใหม่ครับผม จุดดีมีแห้งครับนอนรับในเงินหมื่นนอนตื่นเงินแสนพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ